สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกับอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินชาแนลเช่นเคยครับ พ้อกันกับบรรยากาศยามเที่ยงๆครับผม มื้อนี้อ้ายชัดก็ได้มาหาซื้อทางเขตซับปะงามนาโพครับผม แล้วก็สิไปบ้านกับพวกเนี่ย ตอนนี้อ้ายชัดจอดอยู่ตรงท่ากระดานครับ ทางไปสนามชัยครับ ติดถนนใหญ่นี่ แวะจอดแวะกินข้าวครับผม หัวแต่ออกจากซับปะงามมาครับผม ก่อนอื่นที่เข้ามารับชมอ้ายชัดก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปของอ้ายชัด เป็นกำลังใจอ้ายชัดตลอดมาครับผม อ้ายชัดก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนครับ สู้ๆไปนำกันครับผม อ้ายชัดก็ขออวยพรให้พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปของอ้ายชัดครับผม ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำๆรวยๆ เงินทองไหลมาเทมาคือเก่าครับผม มื้อนี้อ้ายชัดก็ได้หาซื้อผ่านไปแล้วครับ เครื่องมือ เบิ่งสภาพอากาศแล้วครับ แดดแจ่มๆเลยครับผม ชัดก็เลยได้จอดพักรถพักคนครับ นี่ครับ เปิดฝากระโปรงไว้ครับ ระบายความร้อน เครื่องมือแล้วอ้ายชัดก็สิได้ประมาณนี้ครับ ได้ทีวีสามเครื่องครับ นี่ สอง สามครับ ได้เครื่องซักผ้าหนึ่งหลังครับผม ได้ขวดพลาสติก สิได้ขวดพลาสติกประมาณเครื่องรถแล้วครับผม มากินข้าวกับอ้ายชัดครับผม นี่ชัดได้ก้อยขมๆครับ ก้อยขมครับ ผักแกล้มครับ สดๆ ข้าวเหนียวนะครับผม กับแจ่วครับ มา มากินข้าวกับอ้ายชัดครับผม กินข้าวครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ได้มาใหม่ๆครับผม โอ้ อันนี้แหนมด้วยครับ เออ คือหม่ำเนาะ หม่ำฝั่งลาวครับผม โอ้ แซ่บๆครับ ก้อยดิบ ที่ครับ บางงามครับ ต้นมะขาม ปลาจ่อม แจ่วปลาร้า กินพอมีแฮงไปต่อ มื้อเช้าอ้ายชัดเอาเหล็กไปขายครับ ของแกะ ขากลับได้หาซื้อของเข้ามานำ หาข้าวหาน้ำมากินก็ชัดครับผม โอเคครับผม อ้ายชัดขอตัวกินข้าวครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตอนกลับบ้านอ้ายชัดจะได้ของหลายส่ำใดนะครับผม เป็นกำลังใจกันสู้ๆไปครับผม Let's go. หลังจากกินข้าวเที่ยงอยู่ท่ากระดานครับ ชำปะงามครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาเมือบ้านแล้วครับ เวลา 17 นาฬิกาครับผม ผ่านไปอีกหนึ่งวันแล้วครับผม โอ้ อากาศร้อน สิเป็นลมครับผม ก็สิได้ของเต็มรถครับ สามบ้านสี่บ้านครับผม ได้ขวดพลาสติก อันนี้บ้านหลังสุดท้าย บ้านหลังสุดท้ายจะได้จักรยานครับผม ได้พลาสติกใสแกะ ก่อนที่มาได้บ้านหลังสุดท้ายก็ได้ขวด 122 กิโลครับผม บรรยากาศครับผม ฝนรินครับ ทางหน้าไปหินแร่ครับผม อ้ายชัดมาจากชำปะงามครับผม นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ได้เครื่องซักผ้า สรุปแล้วมื้อนี้ได้เครื่องซักผ้าทีวีสามจอครับผม แล้วก็ได้ขวดพลาสติก เศษเหล็กเล็กๆน้อยๆครับผม ก็สิมีประมาณนี้ครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ชัดก็บ่ได้มีหยัง แวะมาทักทายส่งกำลังใจพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับผม เป็นกำลังใจกันสู้ต่อไปครับ อ้ายชัดก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมคลิปของอ้ายชัดครับผม เป็นกำลังใจอ้ายชัดตลอดมา อ้ายชัดก็ขออวยพรให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนมีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำๆรวยๆ เงินทองไหลมาเทมาครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าอ้ายชัดเว้าหยังผิดพลาดประการใด อ้ายชัดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนไว้ ณ โอกาสนี้ สำหรับคลิปนี้คือเก่าแล้วครับผม มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ช่องอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินได้แล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไป กลับบ้านนำกันครับ ฝนก็ตก รินยำแยะยำแยะครับผม ผ่านไปอีกมื้อหนึ่งแล้วครับ ซัดยาทิฟฟี่ไปแผงหนึ่งแล้วครับผม รู้สึกว่าบ่ดีเนาะ ไปหาซื้อของเก่าบ้านใดก็มีแต่คนป่วยครับผม ไข้หวัดนี่แหละครับ อากาศมันเปลี่ยนแปลงครับผม นี่ครับ ไปก็สิว่าจอดไว้ มื้ออื่นค่อยลงของเลยครับผม ก็ว่าสิหาอาบน้ำกินข้าวตะเว็นนี่กินยาลัดไปกันเด้ ไปบ้านใด เพราะว่าผู้เฒ่าผู้หนุ่มเด็กน้อยป่วยเบิดครับ โอ้ มันมานำอากาศ มันมานำอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างครับผม ข้างหน้าจะเป็นหมู่บ้านหินแร่ครับ บ่เฮ็ดบ่หาผู้ใดสิมาหาให้เฮากินเนาะครับผม ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคือว่าครับผม ดิ้นรนไผ ดิ้นรนไผดิ้นรนมันครับผม หากินผู้ใดรอดก็รอด ผู้ใดบ่รอดก็คือว่าบ่รอดครับผม โจรขโมยแฮ่งหลายซุมื้อนี้ ลักกินขโมยกินครับผม คนเฮ็ดเฮ็ดเก็บตายครับ คนลักก็ลักอย่างเดียว คนดีนี่น้อยครับผม ไปมาคนบ่ดีสิล้นประเทศแล้วครับ คนดีอยู่ยากคือว่านะ